สวัสดีครับ มาพ้อแม่ดมอีกเช่นเคย บ่ได้พ้อกันโดนครับ ในแปลงหญ้าเพิ่นจัดการเรียบร้อยครับ เบิ่งควายมื้อนี้ครับ นี่ก็เกี่ยวข้าวน้ำท่วมครับ เกี่ยวมือครับ ดำเกี่ยวมือนี่ครับนี่ ของเฒ่าแม่กิ่งครับ มีงัวกันครับ พ่อยูนครับนี่ เอ้า แนมครับ โอ้ย แปลกใจครับ โอ้ ได้ใหม่ครับ สี่ว่าซั่นครับ 14 ตัวครับเนาะ กลับแล้วว่าซั่นครับ นี่ก็เขาครับ เกี่ยวแล้วเมื่อวานนี่ครับนี่ เกี่ยวมือครับ ของพ่อยูนแม่กิ่ง SanMinifarm ก็อยู่ทางหน้านี่นะครับเนาะ น่าจะเกี่ยววันพรุ่งนี้แล้วนะ วันอาทิตย์นะ แต่ว่าจะจังใดบ่ฮู้ครับนะ รถก็เสียอยู่เรื่อยครับ มันน้ำหลายครับ น้ำหลายก็เลยเฮ็ดให้รถเสียง่ายครับเนาะ เกี่ยวในน้ำ เอ้า แป๊บนึงครับ อ่ะ ตั้งป้อมถ่ายต่อไปครับ ไปยับรถเมื่อกี้ อ่ะ เอามา ใกล้แล้วครับ ใกล้สิได้ลงท่งแล้ว บ่เกินอาทิตย์ครับ ข้าวจะหมดแล้ว ของใหม่นี่มีตัวแม่ตัวเถิกจังใด โอ้ เป็นคู่ครับ ผู้สองเมียสองครับ ของใหม่เพิ่น โอ้ 15 ที่ซั่น คือจังใด โอ้ ไปไปไป บ่ค่อยดื้อครับ เห็นเพิ่นปล่อยอยู่นี่โดนอยู่ บ่เห็นลงเขาครับนะ เขากลับป้องได้บัด ไปไปไป เมือบัดนี้ ได้มาผ่อนคลายแล้ว ได้นอนน้ำแล้ว บ่ฮ้อนปานใดดอกมื้อนี้ ลมหนาวมาแล้ว SanMinifarm ก็อยากเลี้ยงอยู่ครับ เคยเลี้ยงควายก็อยากเลี้ยงควายอยู่ งัวก็เลี้ยง เอา เลี้ยงงัวไปก่อนครับ ควายบ่ทันพร้อมปานใดครับ ควายจะเชื่องกว่างัว ช้าแล้วก็เชื่องครับเนาะ แต่ว่างัวนี่เร็วครับ แต่ถ้าเลี้ยงแบบเป็นงัวพันธุ์ครับ เป็นงัวสายพันธุ์ที่เป็นบราห์มันบาหยังครับ บราห์มันเป็นงัวพันธุ์ครับ บ่แม่นงัวไทยนี่จะเลี้ยงง่ายครับเนาะ อ่ะ ส่ำนี้ซะก่อนครับมื้อนี้ เอา สั้นๆ อ่ะ มาผ่านมาพอดีครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำ สูบน้ำนี่ผ่านมาพอดี อ่ะ เอามาเบิ่งคอกแม่ดมนี่ แปลงหญ้าเพิ่นแล้วก็คอกฟางเพิ่นครับเนาะ นี่ก็แปลงปล่อยเพิ่น ปล่อยควายนะ วันนี้พอส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเนาะ ห่างหายไปโดนครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ